สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดานะคะ และนี่ก็คือรายการ Repeat After Me รายการที่จะทำให้คำศัพท์ไม่เป็นอุปสรรคในการลงทุนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาดูคลิปย้อนหลัง ซึ่งจะเป็นรายการ FINNOMENA Live ค่ะ ซึ่งหัวข้อในวันนั้นนะก็คือWinners and Losers amid Rising Inflation นะคะโอ้โหแค่ชื่อก็คือไฮโซนะคะ โดยคนที่มาพูดคุยกับเราในวันนั้นนะคะ ก็คือวันที่ 1 เมษายนเนี่ยก็จะเป็นพี่เจษนะคะ Fund Talk แล้วก็พี่ปาล์มซึ่งเป็น FINNOMENA Portfolio Specialist ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะ ก็คือดูจากรายการกันว่าเขาพูดคุยอะไรกัน แล้วก็มีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับ
นะครับ
พบกับ FINNOMENA Live นะครับ ประจำวันพฤหัสแรกของไตรมาส 2 ปีนี้นะครับ คือเขามองไอ้เงินเฟ้อมาเนี่ยมาแน่ ๆ แล้ว แต่ว่ามันจะมานานแค่ไหน
ครับผม
มันจะชั่วคราวหรือมายาวๆเนี่ย
อือฮึ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ
ใช่ครับเมื่อล่าสุดที่ผมมีไลฟ์กับพี่เจษเนี่ยเราก็เปิดมุมมองเงินเฟ้อไปคือ cost-push เนี่ย
ครับ อืม ครับ
เรื่องราคา commodity
คำนี้ก่อนเลยนะคะก็คือ cost-push inflation นั่นเองค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมักจะเป็นการพูดคู่กันนะคะกับอีกตัวหนึ่งก็คือ demand pull นั่นเอง 2 ตัวนี้นะคะเป็นปัจจัยสำคัญค่ะในการที่ทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อมีการเพิ่มสูงขึ้นนะคะ อย่างตัวของ cost-push เนี่ยที่มาของมันก็คือการที่ต้นทุนในการผลิตของผู้ผลิตเนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทำให้ในฝั่งผู้ผลิตเนี่ยมีความต้องการที่จะผลิตน้อยลงนะคะ ซึ่งพอเราผลิตน้อยลง แต่ว่า demand ยังเท่าเดิมก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้ราคาเนี่ยมันมีการปรับเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัว demand pull อันนี้เนี่ยก็คือตัวที่เมื่อผู้ซื้อนะคะมีความต้องการที่จะซื้อมากขึ้น ก็จะเป็นเรื่องปกติเลยที่จะทำให้ตัวราคาเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นสูงได้ค่ะ ซึ่งในคลิปนะคะพี่ปาล์มเขาก็ได้พูดถึงตัว cost push นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็กำลังพูดถึงการที่ต้นทุนนะคะกิจการในฝั่งของสินค้าโภคภัณฑ์หรือว่า commodity เนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้มีอัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็อาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้จากปัจจัยนี้นั่นเองค่ะ
ส่วนถัดไปนะครับก็คือ การคาดการเงินเฟ้อเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่า break even inflation
อือฮึ ครับ
นะครับตอนนี้การคาดการเงินเฟ้อระยะยาวเนี่ยทะลุ 2% ไปแล้วนะครับก็คือเส้นสีแดง
ครับ
2.3% ไปแล้ว ขณะที่ตัวเงินเฟ้อที่ออกมาจริงที่เขามักจะดูCore PCE เนี่ยมันยังมีส่วนต่างคือยังต่ำกว่าอยู่
ใช่ครับ
ตัวหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
1.5%
ที่พี่เจษเพิ่งพูดเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือคำว่า Core PCE นั่นเองค่ะ เราจะพูดถึงคำว่า PCE ก่อนแล้วกันนะคะ PCE เนี่ยจะย่อมาจากคำว่า Personal Consumption Expenditure ค่ะ ซึ่งก็จะหมายถึงดัชนีการบริโภคส่วนบุคคลนะคะ ในที่นี้เนี่ยมันก็คือการที่เรากำลังศึกษาในส่วนของราคาที่มีการปรับเพิ่มขึ้น หรือจะเรียกกันอีกในนัยยะหนึ่งว่าอัตราเงินเฟ้อก็ได้นั่นเอง ซึ่งเมื่อมีคำว่า core เข้ามาข้างหน้านะคะ หรือคำว่าพื้นฐานเนี่ย ในส่วนนี้ก็จะหมายถึงการพูดถึงดัชนีโดยที่จะตัดสินค้าในกลุ่มของ ตัวที่เป็นพลังงานแล้วก็อาหารออกไปนั่นเอง เพราะว่าใน 2 กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นสินค้าที่มีความผันผวนสูงนั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยใครหลายๆคนนะคะที่เคยติดตามข่าวสารการเงินมาก่อนนะคะ ก็อาจจะเริ่มสับสนแล้วว่า เอ้ย ถ้า PCE ก็หมายถึงอัตราเงินเฟ้อ แล้วอีกดัชนีหนึ่งนะคะที่เคยได้ยินเหมือนกันก็คือตัว CPI หรือว่า Consumer Price Index เนี่ยมันก็แปลว่าอัตราเงินเฟ้อเหมือนกัน แบบนี้ 2 ตัวนี้จะมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ ข้อสังเกตนะคะก็คือฝั่งของ PCE เนี่ยจะเป็นการเก็บข้อมูลนะคะจากฝั่งของภาคธุรกิจนั่นเองค่ะ ส่วนในฝั่งของ CPI เนี่ยก็จะเป็นการเก็บข้อมูลนะคะจากฝั่งของผู้บริโภคแต่ละคนโดยตรงเลย สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็จะทำให้ PCE เนี่ยจะเป็นดัชนีที่ครอบคลุมถึงข้อมูลในฝั่งของราคาที่อาจจะไม่ใช่ฝั่งของผู้บริโภคที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยในการเข้าซื้อก็ได้ ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันนะคะก็คือ PCE เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่าผู้บริโภคเนี่ยได้มีการจ่ายให้กับการซื้อสินค้าแล้วก็บริการเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะไม่จำกัดเพียงฝั่งของผู้บริโภคที่เป็นบุคคลธรรมดา แต่จะรวมถึงองค์กรนะคะที่ทำหน้าที่ในการซื้อแทนผู้บริโภคที่เป็นบุคคลธรรมดาด้วยนะคะ ส่วนฝั่งของ CPI เนี่ยอันนี้มันจะเป็นข้อมูลที่รวบรวมได้จากผู้บริโภคที่เป็นบุคคลธรรมดาเพียงอย่างเดียวค่ะ ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะงงนะคะ แต่ว่าถ้าให้ยกตัวอย่างเนี่ยก็อาจจะลองนึกถึงโรงพยาบาลก็ได้ค่ะ PCE เนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลนะคะจากฝั่งของผู้ป่วยนะคะที่เป็นบุคคลธรรมดาในการที่เข้าซื้อสินค้าและบริการจากโรงพยาบาลโดยตรง แล้วก็จะครอบคลุมนะคะไปจนถึงราคาของฝั่งที่บริษัทประกันที่ได้มีการจ่ายเงินเข้ามาแทนผู้ป่วยเนี่ยในส่วนนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นในฝั่งของ CPI เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ได้จากฝั่งของผู้บริโภคที่เป็นบุคคลธรรมดาเพียงอย่างเดียวนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ โดยทั่วไปเวลาที่เราติดตามข่าวสารการเงินการลงทุนนะคะ เราก็อาจจะได้ยินตัวของ PCE เนี่ยมากกว่า CPI นั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวของ CPE เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ข้อมูลที่ครอบคลุมมากกว่าค่ะ ดังนั้นนะคะ โดยทั่วไปเวลาที่เราติดตามข่าวสารการเงินการลงทุนนะคะ หรือแม้กระทั่งธนาคารกลางของสหรัฐเอง ก็จะให้ความสำคัญกับตัวเลข PCE มากกว่า CPI เพราะว่าเป็นตัวเลขที่ครอบคลุมมากกว่านั่นเองค่ะ
Core PCE เนี่ยมันยังมีส่วนต่างคือยังต่ำกว่าอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
1.5% ภาพตรงนี้มันสะท้อนยังไงนะคุณปาล์ม
คือจากสถิตินะครับ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราเห็นว่า
ครับ
ตัว Break-even inflation เนี่ยมันทะลุ 2%นะครับ
ครับ
มันเป็นเหมือน leading
อีกคำหนึ่งนะคะที่พี่ปาล์มพูดมานะคะก็คือตัว break even inflation ค่ะ โดย break even inflation นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลขที่เราได้มาจากการหักลบกันค่ะ ระหว่างอัตราผลตอบแทนที่มีการระบุเอาไว้บนหน้าตราสารนะคะ แล้วก็ผลตอบแทนแท้จริง ซึ่งมีการชดเชยกันกับอัตราเงินเฟ้อแล้วค่ะ โดยตัว break even inflation นะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะถูกนำมาใช้ในการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อในอนาคตนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยก็มักจะใกล้เคียงกันกับตัว break even inflation นั่นเองค่ะ อย่างกรณีที่พี่ปาล์มเขาได้พูดถึงนะคะ ก็จะเป็นการอ้างอิงข้อมูลทางสถิติว่าถ้า break even inflation เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า 2%แล้วในฝั่งของ Core PCE เนี่ยก็มักจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นตามในภายหลังนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นสัญญาณที่สะท้อนให้เห็นถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ
ใคร winner ใคร loser กลยุทธ์ทำยังไงเราไปดูกันนะครับผม
อือฮึ ครับ
อย่างแรกก็คือในรูปนี้เราเอาเจ้า Russell 1000 Value คือหุ้นสไตล์แบบหุ้นวัฏจักร
ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกดัชนีหนึ่งนะคะที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนักนะคะ ดัชนีตัวนี้นะคะชื่อว่า Russell 1000 ค่ะ ซึ่งจะเป็นการรวบรวมนะคะมาจากหุ้นนะคะ 1,000 ลำดับแรกในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นดัชนีที่จัดทำขึ้นนะคะโดย FTSE Russell ค่ะ โดยดัชนี Russell 1000 นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าได้รวบรวมจำนวนหุ้นที่เรียกได้ว่ามีมูลค่ามากเพียงพอ 92% ของตลาดหลักทรัพย์สหรัฐอเมริกาทั้งหมดเลยทีเดียวค่ะ ปัจจุบันนะคะ นักลงทุนหลาย ๆ ท่านเลยก็อาจจะให้ความสำคัญกับดัชนีตัวนี้เนี่ยมากกว่าดัชนี S&P 500 ซะอีก นั่นก็เป็นเพราะว่าดัชนี Russell 1000 เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถสะท้อนให้เห็นถึงภาพรวมของตลาดได้ดีกว่าดัชนี S&P 500 นั่นเอง เพราะว่าดัชนี S&P 500 เนี่ยก็มักจะให้ความสำคัญกับหุ้นตัวใหญ่ไม่กี่ตัวนะคะ อย่างเช่น FANGMAN อย่างที่เราเคยได้พูดเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ
อย่าง Etsy กับ Amazon เนี่ยเ
Etsy นี่ทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยเห็นเลย
ป็นอีคอมเมิร์ซครับเป็นอีคอมเมิร์ซที่มี
ครับ ครับ
growth เนี่ยถือว่าสูงมากๆเป็นอีคอมเมิร์ซที่เจาะ
อืม
Niche product ครับ
ครับ
เป็นพวกแบบ product
คำนี้นะคะก็คือคำว่า niche product นะคะ ใครที่ติดตามข่าวการเงินเศรษฐกิจเนี่ยช่วงนี้เชื่อว่าน่าจะได้ยินคำนี้ติดหูอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น niche product หรือว่า niche market แต่หลายคนอาจจะยังไม่แน่ใจว่ามันหมายความว่าอะไรเนาะคำว่า niche product เนี่ยมันจะหมายถึงสินค้านะคะที่ถูกผลิตขึ้นมาสำหรับเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลค่ะ ถ้าให้นึกภาพตามง่ายๆนะคะ ก็อย่างเช่นกรรไกรสำหรับคนถนัดซ้ายนะคะ หรือว่ายาสีฟันสำหรับคนจัดฟันนั่นเองเมื่อสินค้าเหล่านี้นะคะมีการผลิตขึ้นนะคะ โดยเจาะจงตลาดขนาดนี้เนี่ยราคาของสินค้าดังกล่าวจึงมักจะมีราคาสูงนั่นเองค่ะ จากในคลิปนะคะก็พี่ปาล์มเนี่ยเขาได้พูดถึงบริษัทหนึ่งที่มีชื่อว่า Etsy ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัท e-commerce ที่จะเน้น การซื้อขายนะคะ สินค้าที่เป็นกลุ่ม niche product โดยเฉพาะ ซึ่งเป็นบริษัทหนึ่งที่มีอัตราการเติบโตที่สูงมากๆในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
เที่ยว
ครับ
นะครับถ้าดอลลาร์แข็งเนี่ย คือเราเนี่ยจะได้รับประโยชน์ครับ
ครับ
เพราะว่าคนเนี่ยก็อยากมาเที่ยวในประเทศไทยมากขึ้น
ครับ
หรือเวลาเราได้รับเงินที่เป็นดอลลาร์ครับเวลา convert มาเป็นไทยบาทเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะมีรายได้ที่มากขึ้น
ครับผม
นะครับดังนั้นเนี่ยบริษัทที่ listed อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะมีรายได้มากขึ้นนะครับ
ครับผม
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลที่มีการแสดงให้เห็นถึงการเปรียบเทียบนะคะในฝั่งของดัชนีดอลลาร์สหรัฐนะคะเทียบกันกับดัชนีของตลาดหลักทรัพย์ประเทศต่างๆเพื่อที่จะดูกันว่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไหนบ้างนะคะที่อาจจะเหมาะสำหรับการเป็นแหล่งหลบภัยในช่วงที่ดอลลาร์มีการแข็งตัวนั่นเองค่ะซึ่งจากภาพนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นชื่อของดัชนีตลาดหลักทรัพย์จากหลายๆประเทศนะคะที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันมาก่อนนะคะตัวแรกเลยนะคะก็คือ Stoxx600 นะคะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่หมายถึงหุ้นนะคะในตลาดหลักทรัพย์ของยุโรปนั่นเองค่ะซึ่งองค์ประกอบของมันนะคะก็จะเป็นหุ้นของบริษัทต่างๆในประเทศยุโรปทั้งหมด 17 ประเทศนะคะจำนวน 600 ตัวมารวมกันเป็นดัชนีตัวนี้ค่ะส่วนตัวแรกนะคะที่อยู่ในภาพเลยนะคะก็คือดัชนี IBOVESPA ค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นดัชนีตลาดหลักทรัพย์ของประเทศบราซิลนั่นเองค่ะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะคะก็คือ Sao Paulo Stock Exchange นั่นเอง ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะถัดลงมาเลยตัวนี้ก็คือ Kospi ตัวนี้เนี่ยจะหมายถึงตลาดหลักทรัพย์ของทางเกาหลีใต้แล้วก็ตัวที่เป็นไต้หวันอันนี้ก็ตามตัวเลยนะคะว่าเป็นของตลาดหลักทรัพย์ไต้หวันอย่างแน่นอนเนาะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะคะแต่มันคือดัชนีที่มีชื่อว่า Nifty 50 ค่ะซึ่งจะเป็นดัชนีที่นำหุ้นนะคะจากตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กมารวบรวมเป็นดัชนีตัวนี้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะจากข้อมูลในภาพนี้เนี่ยที่มีการนำตัวเบต้านะคะมาเปรียบเทียบให้เห็นกันคำถามก็คือแล้วเบต้ามันคืออะไรนะคะเบต้าเนี่ยมันจะเป็นค่าสัมประสิทธิ์เปรียบเทียบนะคะซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างดัชนี US ดอลลาร์นะคะแล้วก็ดัชนีของตลาดหลักทรัพย์ต่างๆซึ่งสิ่งที่เราสังเกตได้นะคะก็คือว่าเครื่องหมายติดลบเนี่ยมันจะหมายถึงการที่ดัชนีตัวนั้นๆเนี่ยมีการเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกันส่วนตัวเลขนะคะยิ่งน้อยกว่า1เนี่ยก็จะหมายความว่าขนาดของความผันผวนเนี่ยก็จะน้อยกว่าด้วยดังนั้นจากภาพเราก็เลยจะเห็นได้ว่าตัวดัชนีของ Stoxx600 เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะเหมาะสมนะคะสำหรับการที่จะเป็นแหล่งหลบภัยในช่วงที่ดอลลาร์เขามีการแข็งตัวค่ะ
ส่วนที่เราตั้งใจไว้อยู่นะครับผม
ครับ
ก็กลับไปดูสไลด์เราต่อปุ๊บนะครับโอเค ในขณะที่ REIT นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังมองว่ามี upside นะ
ครับ
นับตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย REIT ก็ค่อยๆฟื้นตัวนะครับไม่ได้
ตัวนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนได้ยินมาบ่อยๆแน่นอนแต่บางคนอาจจะยังไม่แน่ใจว่ามันกำลังหมายถึงอะไรนะคะตัวนี้ก็คือคำว่า REIT นั่นเองค่ะโดยที่ตัว REIT นะคะหรือว่า REIT ตัวนี้เนี่ยมันจะย่อมาจาก Real Estate Investment Trust ค่ะซึ่งคำว่า trust ตัวนี้นะคะก็จะหมายถึงการลงทุนในรูปแบบของกองทรัพย์สินโดยจะมีผู้จัดการทรัพย์สินนะคะมาเป็นผู้บริหารจัดการกอง trust ให้อีกทีหนึ่งค่ะซึ่งข้อสังเกตสำคัญเลยนะคะก็คือ REIT เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันกับ property fund ค่ะนั่นก็หมายความว่า REIT เนี่ยมันไม่ใช่ประเภทของกองทุนรวมนะคะ ก็คือในฝั่งของ REIT เนี่ยโดยลักษณะสำคัญของเขาเลยก็คือจะมีรูปแบบของการบริหารจัดการที่อาจจะยืดหยุ่นกว่าในฝั่งของกองทุนรวมนะคะก็คือฝั่งของ REIT เนี่ยอาจจะสามารถลงทุนในรูปแบบของการที่กู้ยืมมาลงทุนได้นะคะหรือว่าสามารถที่จะไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์จากต่างประเทศก็ได้ซึ่งในฝั่งของ property fund เนี่ยก็อาจจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้ค่ะสิ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือปัจจุบันเวลาที่เราพูดถึงการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็มักจะมีตัวที่เป็น property fund ให้เห็นเนี่ยได้น้อยมากๆเลยจากแต่ก่อนนะคะเพราะว่าจากที่เราได้เห็นกันเนาะก็คือการที่ลงทุนในรูปแบบของตัว trust หรือว่าการที่มันเป็น REIT เนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ลงทุนมีโอกาสที่จะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ได้หลากหลายมากขึ้นเมื่อเทียบกันกับการเป็น property fund ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะได้คำศัพท์กลับไปแบบจุกๆกันแน่นอนนะคะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฟ้าก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะแล้วก็ถ้ามีคำศัพท์ไหนที่คิดว่าน่าสนใจสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเผื่อฟ้าจะเข้าไปตอบค่ะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ